ฟอนครับ
ครับ
ปอกกล้วยให้หม่ามี้หน่อยดิ
เอา ปอกกล้วยแบบสวยๆใช่ไหม
ใช่ใช่ปอกตั้งใจปอกก็ปอกแบบดีๆเลยพร้อมยัง
เอานะคะ
ฟอนแน่ใจไหมว่าฟอนปอกได้อายเขานะถ้าปอกไม่ได้อ่ะ
ทำไมอะครับ
แน่ใจไหมว่าจะปอกได้
แล้ว
แน่ใจเบ้า
แน่ใจครับ
โอเคโอเค อ่ะหม่ามี้จะส่งกล้วยให้แล้วนะ
ครับ
เอาไปปอกให้สวยๆนะ
ครับ อุ้ย ด้วย อันนี้ผมไม่ค่อยชำนาญ แต่ว่า โอ้เป็นกล้วยแยกส่วนได้ครับได้ วิธีการทำเนี่ยเราก็แค่แกะ พยายามแบบว่า เอากล้วยตรงนี้นะครับแล้วก็ พยายามแบบว่า ใช่ครับ นี่ แล้วพอเราทำอันนี้เสร็จพอเราทำอันนี้นะคะแล้วก็ ลากนะครับลาก นะครับ เสร็จแล้วครับ
ไหนอะแล้วกินยังไงอะ ทำไมไม่เป็นลูกอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงสิครับนี่อันนี้เป็นลูกแล้ว อันนี้เป็นลูกแล้วนะครับ
อร่อยไหม
เดี๋ยวมันไม่ช่วยกินหน่อยนะครับ
อยากให้พี่ปอกกล้วย ปอกตอนตื่นนอนงงไหม
นี่คือการปอกกล้วยที่ดีนะครับ
ค่ะจริงๆเราก็อยากรู้ว่าคลิปนี้ลูกจะแก้สถานการณ์ยังไงเมื่อไม่ได้ตั้งตัวว่ากล้วยที่ส่งไปอ่ะมันจะเป็นรูปแบบนี้เทคนิคนี้เป็นเทคนิคการฝึกการสังเกตและฝึกการแก้ปัญหาของลูกนะคะ เราจะรู้ลักษณะของลูกของเราว่าเขามีสุขภาพจิตที่เป็นยังไง เขามีอารมณ์และสติที่เป็นยังไง เด็กบางคนอาจจะ สื่อมาในลักษณะที่งงแปลกใจโวยวายหรือไม่ก็ ส่งเสียงดังเอะอะว่าเอ้ยมันทำไมต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่า ในรูปแบบที่เขาพบเจอกล้วยจริงๆไม่ได้เป็นอย่างนี้แต่ลักษณะเนี้ย ที่ทำคลิปวันนี้อยากจะให้ผู้ปกครองได้เอา กิจกรรมเนี้ย ไป ลองทดสอบลูกดูว่าลูกเนี่ยมีภาวะอารมณ์และ ความรู้สึกนึกคิดเป็นยังไง ค่ะเรื่องง่ายๆที่แค่มีกล้วยก็ทำได้ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ